อยู่ตรงนี้ครับ ย้ำไปย้ำมาเอาจนได้นะครับ ตอนเช้า ยังไม่มีแสงเลยนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะ กัดมันดูดเอาครับ โอ้โหอ้วนมาก <laughs> อ้วนมาก ช่อนนานะครับ เห็นเหยื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ลงคอไปเลยครับ เป็นเต่าHub นะครับบายนาต้อมครับสีเหลือง เดี๋ยวรถไปก่อนครับ ผมเห็นแล้วดันน้ำตามมาผมก็เลย ชะลอให้ ดูดจุ๊บ รถคันได้ก็สวนครับอย่าไปส่งนานนะครับ แป๊บนึงครับ ก็คือเดี๋ยวพาไปพันพวกตอซังเข้าพวกเนี้ยเดี๋ยวสายกระตุกเดี๋ยวก็คลายครับ อย่าไปส่งนานครับรถคันได้ ตั้งหลักได้สวนเลยครับ โอเคครับข้างทางอาจจะเสียงดังนิดนึง นี่ครับข้อดีของเหยื่อตัวเล็กครับ ลงคอครับ อ้วนมาก นี่ โอเคครับไปลุยกันต่อเต่าHub นะครับบายน้าต้อมฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ เต่าHub ครับซื้อโลด